สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม นี่มาดูครับ มาดู โคมัสุโกเบ เจาะดินดานครับมาดูครับว่าตัวไหนจะ เจาะแข็งดีกว่าเจาะสู้ดีกว่าครับ ดูโคมัสุครับอยู่ด้านล่างครับ เจาะดินดานให้น้องเขียวครับผม นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็ เอส เค สองร้อยครับ ของเรา คันเล็กกว่าเขาครับ ก็ต้องให้ พี ซี สองร้อยช่วยครับเป็นตัวช่วยนะครับ เจาะดินดานเข้าครับผม เออ พี ซี สองร้อยเจาะดินดานเข้าก็ขยม เจาะให้ น้องเขียวของเราครับผม น้องเขียวของเราในคันเล็ก ให้มาดูครับโอ้โห อ้าวหมอป๊อกขึ้นไม่ไหว โอ้โหย โอ้ยขึ้นไม่ไหวครับนี่ โอ้หมอป๊อกขึ้นไม่ไหวครับ ใส่เทอร์โบ โอ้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  โอ้หมอป๊อกเอาเอาเอา ก๊อกสองก๊อกสองอายเขาเท่ เอาเอา เอาเหยียบเหยียบโอ้เอ้ย หมอป๊อกหมอป๊อก เกือบจะไม่รอด เอา มาดูฝั่งนี้กันต่อครับ เอา เอาน้องเขียวไปเดินไปทำทางแล้วน่าจะเอาดินไป ตรงที่หมอป๊อกขึ้นไม่ไหวนะครับ ดูฝั่งนี้ก่อนโคมาสูกับ โกเบครับ ตัวไหนเจาะดินดาน ดูครับ โอ้ยโคมาสูนี่เจาะเข้าดีมากเลย นี่ น้ำหนักได้ก็เจาะได้ครับ โอ้ เจาะเข้าดีจริงๆคันนั้นคันใหญ่นี่ ดูครับ นี่ นี่ เจาะให้น้องเขียวนะครับ ส่วน โกเบ เอส เค สองร้อยก็เอา แต่งไปด้วย ขุดไปด้วย เอามาดูครับการทำงานครับสองรุ่นนี้ นี่ นี่มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นไปทางไหนฝั่งไหนลูกพี่ มาใกล้กันแล้ว เอามาช่วยขุดดินดานครับ หรือว่าจะทำทางขึ้นแล้ว เพราะว่าโคมัสุกับแค่นี้เจาะดินดานเข้าดีครับ ดูครับมาดูโกเบกับโคมัสุนะ นี่ โอ้ นี่ โอ้ฟันนี่แหลมเลยครับ โอ้ ตอนนี้อยู่ในบ่อก็อยู่ด้านล่างสามคันนะครับจอดด้านบนอยู่คันหนึ่งครับคันตัวเล็กคัน พี ซี ร้อย ไอ เอส เค ศูนย์สี่ห้าคันนั้นน่ะ น้องเขียวเราก็ทำทางขึ้นบ่ออยู่นะครับ โอ้เจอดินดานใหญ่ ดูแนวดูสระนะครับโอ้ slope นี่ไม่รู้กี่ขั้นนี่ ดูครับ อ่ะไปลูกพี่ เอาเอา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาขึ้นไปด้านบนแล้ว โอ้ฟันแหลมจริงๆเลยคันนั้น โคมาซูนี่ น้องเขียวก็ต้องได้เจาะดินดานเองแล้วทีนี้ คันเหลืองขึ้นแล้ว พี ซี สองร้อยขึ้นแล้วโคมัสุนะครับ ก็เหลือแต่ พี ซี สองร้อยครับฝั่งนี้ น้ำหนักได้ก็เจาะเข้าได้นะครับดูครับนี่ โกเบนี่ก็เจาะเข้าได้นะครับด่านนี้ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ฝั่งเนี้ย ช่วงเอาเลยครับ เต็มพุ่งกี มาแล้วน้องเขียวมาแล้ว นี่น่าจะขึ้นคันแล้วครับ ขึ้นมาปั้นคันอีกหรือเปล่า โคมัสุคันใหญ่ เอาน้องเขียวมาดูน้องเขียว ขุดดินดาน อู้ เอาอันนี้รอบไวครับมาดูครับ สุดหล่อสุดหล่อ ตัวนี้ก็มาฝั่งนี้แล้วไปไหนกันเนาะลูกพี่เรา เดินขึ้นมาด้านบนแล้วครับผมคันนี้ เอาสู้ๆน้องเขียว วันนี้ก็สายแตกไปแล้ว หนึ่งเส้นครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูน้อยมาแล้ว นิกหลอนมาแล้ว นิกหลอน น่าจะมาเติมน้ำมัน นี่ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อด้วยครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ